สวัสดีครับทุกคนนะครับ ชาวดองของเล่นนะครับ ก็วันนี้นะเราก็ยังเห็นโล่งๆอยู่นะครับว่าจริงๆเรามีของอันนี้นะครับเป็น Art Toy นะครับของผมเองที่ผมออกแบบนะครับ ยังไม่มีชื่อน้องนะฮะแต่ก็นี่ดูคร่าวๆอันนี้ก็คือปริ้นมาจากคุณใหม่นะครับนี่เห็นไหมยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้อะไรเลยนะก็อันนี้เป็นต้นแบบแล้วก็ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรต่อนะครับ อ่าเดี๋ยวเราให้ดูว่า iPad ที่เราออกแบบนั้นเป็นยังไงนะรอสักครู่มาแล้วอันนี้เป็นมังกรนะครับ ที่เราจะได้เห็นกันเร็วๆนี้ ส่วนตัวน้องแมว เปิดให้ดูวับก็คือตัวนี้ นั่นเองอ่าไปดู นี่นะครับ นี่ก็คือตัวแมวที่ผมได้ทำการปั้นในโปรแกรม Nomad นะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาก็คือตัวนี้ อ่า นี่นะครับ ว้าวนี่คนที่ทำอาร์ตทอยเขาก็ภูมิใจเหมือนกันนะ ผมถึงจะยังไม่ได้ทำขายหรือทำเป็นกิจลักษณะแต่ก็ชอบมากนะครับ โอเค ต่อมา โอ้ยเนาะ ต่อมานะครับ ผมก็จะแกะแป๊บหนึ่ง โอ้ นี่นะครับ นี่ นี่ฮะ เจ้าตัวนี้ ตั้งได้ไหม คำถาม เหมือนจะตั้งไม่ได้ ไม่เป็นไร วางไว้ก่อนตรงนี้ อ่า หมุนไปนะครับ แล้วก็ผมได้ <coughs> รางวัลมานะ ก็เป็นปริ้นฟรีนะครับ จาก เพจนี่นะ Infinite Layer เห็นไหม นี่นะครับ Infinite Layer ทรี ดี นะครับ มาแกะกันเลย ดูมังกรไปก่อนสักครู่นะครับ อ่า ตอนนี้เป็นตัวที่สองนะครับที่ผม ได้ทำการปริ้นออกมานั่นเองนะ นี่มาแล้ว มาแล้วนะครับนี่นะครับ โอ้สวยมาก ก็คือหมายถึงว่ากล่องที่เขาห่อมาให้นะ ว้าว โอ้ไงนี่นะครับ จากเพจนี้นะครับ Infinite Layer นะ ซึ่งผมได้กิจกรรมมานะครับนี่เรามาดูกัน เห็นไปพร้อมๆกันนี่แหละ ผมก็ น่าจะตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ทางเพจบอกว่าผมปั้น ฟันบางไปนะครับอุ้ยสีดำด้วย เหมือนนี่เลย ชื่ออะไรนะ <laughs> ฟันหล่อไป เหมือนเพิงนินนะครับใน ในอะไรนะ How to Train Your Dragon นะอภินิหาร ไวกิ้งมังกรใช่ มังกรไวกิ้งอ่านี่นะครับ อืม ตั้งได้ไหม อืม นี่นะครับนี่มาดูกันหน้าตานะครับ โคตรเท่ กดเพิ่มแสงเยอะ ก็คือน้อง เฮ้ยนี่นะครับ ก็จากจากอันนั้นนะก็มาเป็นแบบนี้ นะโอ้ โคตรเท่นะครับ ก็คือผมทำให้มันเป็นฐานเลยเพราะว่ามันจะได้ มีที่ตั้งไง แต่ว่าผมยังขัดไม่เป็นนะขัดไอ้ที่เขาบอกว่าให้ ให้เอากระดาษทรายเบอร์ละเอียดละเอียดขัดนะครับ นี่เราก็จะเห็นสังเกตเห็นว่า ฟันมันยังไม่ได้ เนียนเท่าไหร่ ใช่ไหมใช่ฝั่งเนี้ย เพราะผมปั้นบางนะครับ พอผม ปั้นบางอ่ะ มันทำให้การแกะ support อ่ะ น่าจะทำฟันหลุดไปด้วยนี่ก็เป็นน้องหล่อ นี่นะครับ ปรับแสงสีน้องอ๋อ เปิดเข้าไปแสง ปืดอ่านี่ไงก็ล็อกไว้นี่ไง นี่นะครับนี่ อ่าตะกี้ล็อกแล้วนี่นะ ฝึกเพิ่มแสง เพิ่มแสง นี่เพิ่มไปทางนี้อืมโอเค นี่นะครับอ่าเราก็จะเห็นว่า น้องฟันหล่อ แต่ถามว่าผมชอบไหมชอบนะ โอเค ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาอวดกับ ผลงาน ที่ผมออกแบบไปนะ ก็ขอบคุณทางเพจนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมีผลงาน ของผมเองอ่า สองตัวแล้ว อันนี้มันเพิ่มแสงนะมันเลยจ้าหน่อย นะครับ ก็มีเจ้า แมวปอมไปดูนะครับ หัวเป็น จริงๆทำตั้งใจทำหัวเป็นดอกไม้นะ แล้วก็หาง เป็นดอกไม้เหมือนกัน ตอนแรก ในหัวผมคิดให้มันเป็นคิเมล่าไง ก็เลยทำหางให้มีหัวหน่อยนะครับ แต่ก็อย่างว่าก็ตามนั้น แล้วก็เจ้ามังกร อันนี้ไม่ได้ตั้งชื่อนะ แต่ก็เออ คิดอะไรได้ก็ใส่ๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ โอ้นี่ไฟแสง อ่ะ อันนี้ยังไม่ได้ลงสี ในโปรแกรมเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ ก็น่าจะ ลากันไปโดยคลิปสั้นๆนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็รอชมผลงานผมต่อไปนะครับ ว่าผมจะ มี อาร์ทอยหรือว่าของที่ผมออกแบบเอง แล้วก็ปริ้นออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันสักกี่ตัว โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ